ใน station นี้นะครับคุณป๊อปนะครับก็จะมาสอนการทอดอาหารนะครับโดยที่ไม่ต้องใช้น้ำมันนะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อป๊อปค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ หนูจะสอนการทำ ทอดเต้าหู้ไม่ใช้น้ำมัน ก็คือเต้าหู้ air fry ทำไมต้องชื่อเต้าหู้ air fry คะรู้ไหมคะ ใช่เพราะเราใช้เป็นเต้าหู้เข้าในหม้อ air fry เราเลยตั้งชื่อว่าเต้าหู้ air fry นะคะ
ในขั้นตอนแรกนะครับเราก็จะหั่นเต้าหู้นะครับให้มีลักษณะเป็นลูกเต๋านะครับ
ใช่ ทำไมต้องหั่นเป็นลูกเต๋าก็คือเราจะไม่เอาชิ้นใหญ่มาก เพราะว่าถ้าชิ้นใหญ่มากค่ะ อาจจะใช้ระยะเวลานาน แล้วก็อาจจะทำให้ผิวเขาอาจจะแห้งมากเกินไป ใช่ค่ะ เราจะใช้แบบพอดี ต่อไปนะคะ เราจะเอาเต้าหู้ค่ะ ใส่หม้อทอด หม้อทอด ใช่ค่ะ นี่คือหม้อทอดแบบ ไร้น้ำมันนะคะ ก็คือหม้อทอดลมร้อน ใช่ค่ะ เราก็จะเอาเต้าหู้ใส่ แต่ตอนที่เราเอาใส่นะคะ แนะนำให้ขี้เขาออก ใช่ให้กระจายเขาออกค่ะ ถ้าติดกันนะคะ เวลาเขาสุกแล้วค่ะ มันจะติดกันเลย
ทีนี้ก็มีคนถามครับว่าเครื่อง Air Fry เนี่ยใช้กับอะไรได้บ้างนะครับคุณป๊อปก็บอกว่าก็ใช้กับอาหารที่เรามักจะทอดนะฮะที่เรามักจะใช้วิธีการทอดนะครับส่วนผักนะครับก็จะแนะนำให้ใช้กับไมโครเวฟจะดีกว่านะฮะ
ต่อไปเราจะใช้อุณหภูมิที่ 200 ค่ะดูอุณหภูมิ อุณหภูมิคืออยู่บนนี้นะคะ 200 200 นะคะ เราจะใช้เวลาประมาณ 5 นาทีค่ะเดี๋ยว 5 นาที
ทีนี้อาปานรุ้งนะครับก็ถามว่าเราจะใช้เวลานานเท่าไหร่นะครับสำหรับอาหารแต่ละอย่างนะครับคุณป๊อปก็บอกว่าอันนี้มันต้องลองนำไปทดลองทำดูนะครับสำหรับอาหารแต่ละชนิดนะครับ
ถึงค่ะแล้วก็เครื่องนี้ด้วยค่ะ ต้องลองเลยค่ะ ต่อไประหว่างรอหม้อทอดลมร้อนนะคะ หนูจะสาธิตการทำน้ำจิ้ม 1 ถ้วยตวงหรือ 250 ml นะคะ
ในการทำน้ำจิ้มนะครับก็จะใช้อินทผลัมนะครับ
ค่ะ
1ถ้วยตวงหรือว่า250มิลลิลิตรนะครับ
ใช่ค่ะ
วิธีการเตรียมอินทผลัมนะครับก็นำเมล็ดออกนะครับแล้วก็มาสับนะครับสับเสร็จแล้วก็บดให้ละเอียดครับ
เราเอามาสับ ให้ละเอียด
ต่อไปก็ใช้น้ำมะขามเปียกนะครับครึ่งถ้วยตวงนะครับหรือ125 มิลลิลิตรนะครับ
พอดีค่ะ <laughs> น่าใจค่ะ
น้ำมะขามเปียกที่กลุ่มเราใช้นะครับก็ไม่ต้องเสียเวลาคั้นใหม่นะครับเพราะว่ากลุ่มที่แล้วเขาคั้นเหลือเอาไว้นะฮะ
ไม่งั้นเราก็จะเสียเวลาคั้นกันอีกค่ะ ค่ะ
ต่อไปก็ใส่เกลือนะครับครึ่งช้อนชานะครับหรือว่า
2.5 ml ได้เลยค่ะ ก็คือพูนพอดีนะคะ
2.5 มิลลิลิตรนะครับ
เราจะใช้เกลือ เกลือเราจะเป็นดอกเกลือนะคะ โซเดียมเขาจะต่ำกว่าเกลือปกติค่ะ เราคลุกได้เลยค่ะ ใส่ถุงมือแล้วขยำได้เลยค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เมื่อคลุกเสร็จแล้วนะครับก็เติมน้ำลงไปนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะชอบแบบเหลวหรือว่า
มี ขึ้นอยู่ที่ความชอบได้เลยค่ะน้ำเปล่าว่าจะ
แบบเหนียวข้นๆนะครับ
ชอบแบบข้นหรือว่าแบบมีน้ำหน่อย
เมื่อคลุกเข้ากันแล้วนะครับก็นำไปตั้งไฟครับ
ถ้าเข้ากันแล้วเรามาตั้งไฟได้เลยค่ะ ใช่ค่ะ เราจะมาเคี่ยวค่ะ เทได้เลยค่ะ
เมื่อเคี่ยวได้ที่นะครับ ก็จะสังเกตว่าสี
เป็นน้ำตาลอ่อน
ของ น้ำจิ้มนะครับ ก็จะเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆนะครับสีก็จะนวลๆขึ้นนะครับ
ใช่ค่ะมันจะนวล
ทีนี้อาปานรุ้งนะครับ ก็ถามว่าถ้าเกิดเราไม่มีอินทผลัมเนี่ยครับ เราสามารถใช้อะไรแทนได้บ้างนะครับ
เราจะใช้อะไรก็ได้ที่เป็นความหวานที่ได้มาจากที่ไม่ได้มาจากน้ำตาลค่ะสี น้ำตาลมะพร้าวก็ได้ ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
เมื่อเคี่ยวได้ที่แล้วนะครับก็จะเทใส่ถ้วยเพื่อมาปรุงรสครับ
มาปรุงรสกันนะคะ
เครื่องปรุงก็จะมีถั่วนะครับ
เราจะปรุงถั่วนะคะ
ถั่วนี่เราก็ไปอบก่อนนะฮะ
ถั่วเราเอาไปอบก่อนนะคะ แล้วเราเอามาบดพอหยาบ ไม่ต้องบดละเอียด
แล้วก็ใส่พริกนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยนะครับ
พริกชอบเผ็ดกันไหมคะ นะคะ
จากนั้นก็คนถั่วกับพริกให้เข้ากันนะครับก็เป็นอันเสร็จนะครับ
เติมใช่ค่ะ เติมเพิ่มเอา
การทำน้ำจิ้มเต้าหู้แอร์ฟรายนะครับ
ใช่ค่ะถั่วกับพริกค่ะ ใช่ เต้าหู้ที่ออกมาหน้าตาจะประมาณนี้นะคะ
ต่อไปนะครับใน station นี้นะครับ
เดี๋ยวต่อไป
คุณป๊อปก็จะสาธิตการทำอาหารโดยใช้เตาไมโครเวฟนะครับ
ใช่ค่ะ จะสาธิตโดยการที่ ทำอาหารจากไมโครเวฟนะคะ ซึ่งหลายคนนะคะชอบกลัวกันว่าทำอาหารจากไมโครเวฟคุณค่าทางโภชนาการจะลดลง เช่นวิตามิน เกลือแร่หรือพวกแร่ธาตุอะค่ะจะหายไปจากอาหาร แต่จริงๆแล้วยังไม่มีวิจัยออกมารองรับว่าทำอาหารจากไมโครเวฟแล้วคุณค่าทางโภชนาการจะลดลง ค่ะ
วันนี้นะครับเราก็จะมาทำอาหารจากกล้วยฟักทองและก็มันเทศนะครับ
ถ้าเราจะทำกล้วยนะคะ เราจะใช้กล้วยที่สุกค่ะ เราจะไม่ใช้กล้วยห่าม มันอาจจะมีรสฝาด เดี๋ยวจะให้ชิม อาจจะมีรสฝาดหน่อย เพราะว่าเขาไม่ได้สุก ต่อไปถ้าเป็นฟักทองกับมันนะคะ เราจะหั่นเป็นชิ้นเล็กค่ะ เราจะไม่หั่นเป็นชิ้นใหญ่ แล้วเราจะแช่น้ำทิ้งไว้ประมาณ 5 นาทีก่อน พอแช่น้ำทิ้งไว้ครบ 5 นาทีปุ๊บ เราเอาเข้าไมโครเวฟ อุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ 800 วัตต์ของเครื่องนี้นะคะ เราจะทีละ 5 นาทีค่ะ 5 นาที ถ้ายังไม่สุกอีกก็เพิ่มทีละ 5 นาที นะคะ เราจะค่อยๆไป แต่กล้วยอะค่ะ เราไม่ต้องใส่น้ำ เราเอากล้วยเข้าไมโครเวฟได้เลย เพราะว่ากล้วยอะค่ะ เขามีน้ำในตัวเขาค่อนข้างเยอะ แต่ไอ้พวกเนี้ยค่ะ ที่เราต้องแช่น้ำนาน เพราะว่า ในตัวเขาอะค่ะ จะไม่ค่อยมีน้ำเยอะ เราเลยต้องเพิ่มน้ำให้เขา เพื่อให้เขาอะค่ะสุกไวขึ้นนะคะ จะให้ feel เหมือนใช้เป็น ต้มเลยค่ะ ใช่ แต่แค่มาจากไมโครเวฟ คุณค่าและสารอาหารยังอยู่ครบเหมือนเดิมค่ะ ไม่ได้ต่างอะไรจากใช้เตาแก๊ส มีใครท่านใดอยากชิมกล้วยไหมคะ ฟักทองไหมคะ ตากล้องชิมกล้วยไหมคะ นะคะ เราสามารถต้มได้ อบได้ ทำได้หมดเลยค่ะ ในไมโครเวฟแค่นี้ มีท่าน